สวัสดีจ้า วันนี้สิพามา ดูต้นทุเรียนนะจ๊ะเนาะที่ปลูกไปกับประมาณ น่าจะเดือนกว่าๆแล้วเนาะจ๊ะเนาะ ยังอยู่ดีเนาะจ๊ะเนาะยังสวยอยู่ บ่มีการตายพ่อต้นเนาะจ๊ะเนาะ จาก8ต้น ยังสวยทุกต้นเนาะจ๊ะเนาะ จากสูตร เทคนิค การปลูกจากใบบ่าวเรือง เนาะจ๊ะเนาะ คุ้มไว้นี่บ่แม่นว่าปล่อยหญ้ามันนั่นได้จ้ะ เขาบ่ให้รก เพราะว่าถ้าเราไปรกหญ้ารอบๆนะอาจจะไปถืกรากเพิ่นได้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยยังสวยทุกต้นเลยเนาะจ้ะเนาะ งามทุกต้นขึ้นทุกต้นบ่มีตายเนาะจ้ะ ต้นกล้วยก็งามเนาะจ้ะ มาดูผลจากที่เฮาเทคนิคการลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ต้นกล้วยก็งาม เห็นหญ้าๆคุ้มบ่แม่นคนเฮ็ดขี้คร้านเด้อจ้ะเด้อเขาบ่ให้รกเนาะจ้ะเนาะมันจะไปโดน รากของทุเรียนเนาะจ้ะเนาะ ป้องกันรากทุเรียน ต้นกล้วยก็ขึ้นใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะต้นกล้วยปลูกง่ายแฮงเนาะจ้ะเนาะ เยอะแล้วอีกหน่อยก็จะมีใบตองใช้ไม่ขาดเนาะจ้ะเนาะ มีผลให้เฮาได้กินเนาะจ้ะเนาะขายนำได้จำหน่ายได้ นี่คือต้นคือสวยทุกต้นบ่มีตายพอต้นเลยเนาะจ้ะเนาะ ถั่วฝักยาวที่ปลูกเนาะจ้ะเนาะได้กินหน่วยละเด้อพี่น้องเฮาเนาะจ้ะเนาะนี่ อายุแค่ประมาณ45วันเนาะจ้ะเนาะได้กินหน่วยเลยเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย คือปลอดสารพิษเด้อจ้ะใส่อันนั้น เป็น ปุ๋ยชีวภาพเนาะจ้ะเนาะ เขาเอิ้นอีหยัง สังเคราะห์แสงนั่นบ่ เนี่ย สูตรสังเคราะห์แสงเนาะจ้ะเนาะ นี่ ปลอดสารพิษเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ใส่ สารเคมี เลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่จากสูตรเทคนิคของบ่าวเรืองทั้งหมดเลยเนาะจ้ะเนาะได้ถั่วมา งามๆเนาะจ้ะเนาะนี่ มื้อนี้ก็สิกินข้าวปุ้นก็สิเก็บถั่วไปกินข้าวปุ้นละจ้ะนี่ กำลังกรอบๆเลยจ้ะ เนี่ย เฮาเลือกคัดเอาเนาะจ้ะเนาะก็ได้กิน ปลูกเอง กินเองเนาะจ้ะเนาะนักเลงพอเนาะจ้ะเนาะ เยอะเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็หลายอยู่ปลูกเก็บไปกินได้หลายเที่ยวแล้วเนาะจ้ะ ปลูกแค่พอกินเนาะบ่ได้เฮ็ดขายเนาะจ้ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า